ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่สองนะครับสองย่อยเนาะอ่าของการประยุกต์ของอนุพันธ์ ก็คือการหาค่าอ่าสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ แล้วก็ต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองอ่าเรามาดูเลยเนาะก็ก่อนอื่นพี่จะให้นิยามก่อนนะครับ นิยามของค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะครับอ่ามาดูว่าคืออะไรเนาะก็คือเขาบอกว่าฟังก์ชัน f เนี่ยจะมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับ c เนี่ยถ้ามีช่วง ab นะครับ ซึ่ง c เนี่ยจะเป็นสมาชิกของช่วง ab ของเรา และ fc เนี่ยจะมากกว่าเท่ากับ fx สำหรับทุก x ในโดเมนของฟังก์ชัน f ที่อยู่ในช่วง ab นะครับ เราจะเรียก fc เนี่ยว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ โอเคไหมของฟังก์ชัน f และเราจะเรียกจุดนี้ c fc เนี่ยว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ ของฟังก์ชัน f อ่าโอเคไหมอันนี้คือนิยามของค่าสูงสุดสัมพัทธ์แต่ถ้าเป็นต่ำสุดสัมพัทธ์บ้างล่ะ ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็จะกลับกันครับ เนี่ยตรงนี้ประโยคเดียวกันเป๊ะเลยอ่าตรงนี้แค่เปลี่ยนเป็นต่ำสุด แต่ว่าตรงนี้เปลี่ยนแค่ตรงนี้เนาะอันนี้จะน้อยกว่าเท่ากับ โอเค แล้วเราจะได้ว่าถ้ามันเป็นตามเงื่อนไขนี้นะ เราจะได้เป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์อ่า เห็นนิยามแบบนี้อาจจะดูยังไม่เข้าใจเนาะยังไม่เก็ตอ่าเดี๋ยวพี่มีกราฟมาให้ดูอ่ะเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นอ่ะลองดูเนาะอ่าถ้าพี่สนใจแค่ช่วงนี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้เนาะเอาแค่นี้ก่อน พี่ถามหน่อยอ่าช่วงนี้นะ ช่วง เอ หนึ่ง ถึง เอ สอง เนี่ย พี่ถามหน่อยว่าอ่ะจุด A เนี่ยเป็น เอาจุด A เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์หรือสูงสุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับอ่าเป็นสูงสุดหรือต่ำสุด ก็จะเห็นว่าถ้าพี่สนใจแค่ช่วงนี้อ่ามันก็จะต้องเป็นอะไรเอ่ย สูงสุดแน่นอนเนาะเพราะว่ากราฟมันเป็นยังไงเอ่ยอ่ามันอยู่สูงนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ พี่ย่อเป็นแม็กละกันเนาะอ่าเขียนสั้นๆ ก็คือจุดนี้ก็จะเป็นจุด x หนึ่ง แล้วก็ f x หนึ่ง นะครับ โอเคไหม เพราะว่าตรงนี้เป็น x หนึ่ง นั่นเองจุดนี้ เราจะเรียกจุดนี้ว่าจุดอ่าสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองเนาะ โอเคไหมครับ ถ้าสนใจแค่ช่วงนี้ โอเค แล้วเราจะเรียกตัวนี้ว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์เนาะ อ่า ถ้าเราสนใจตัวนี้ f x หนึ่ง คำว่าค่ากับจุดต่างกันนะ ถ้าเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือ อ่า จุดนี้ แต่ถ้าเป็นคำว่าค่าก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัว y นั่นเองฟังก์ชัน โอเค แล้วถ้าพี่สนใจจุดนี้บ้างล่ะ อ่า ช่วงนี้ ช่วงนี้ อ่า เราจะได้ว่าอะไรเอ่ย ตรงนี้ ก็ต้องเป็นจุด ต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะ เพราะว่า กราฟมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้มันอยู่ต่ำมาก เราจะได้ว่าจุดนี้ x สอง แล้วก็ f x สอง เนาะ อันนี้คือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ อ่า ถ้าสนใจในช่วงนี้นะครับ โอเค แล้วถ้าสนใจในช่วงนี้บ้างล่ะ อ่า เอ สาม ถึง เอ ห้า นะครับ สนใจตรงนี้ เอ สาม ถึง เอ ห้า ก็คือจุด C นะครับ จุด C ก็จะเป็นสูงสุดเนาะ อ่า น่าจะดูออกแล้ว เพราะตรงนี้มันอยู่สูงเลย เนี่ย ถ้าอยู่ในช่วง A สาม ถึง เอ ห้า เนาะ โอเค เราก็จะได้ตรงนี้เป็นจุด x สาม f x สาม เนี่ยจะเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ แล้วถ้าอยู่อยู่ในช่วงนี้บ้างล่ะ อ่า ช่วง เอา เอาแค่นี้พอ เอ หก ถึง เอ เจ็ด อ่า จุด D เป็นจุดอะไร อ่า ก็ต้องเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะ ก็คือจุด x สี่ f x สี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายล่ะ ถ้าเป็นช่วงนี้บ้าง อ่ะ สนใจแค่ช่วงนี้ เอ เจ็ด เอ แปด จุด E คืออะไรครับ จุดสูงสุดสัมพัทธ์เนาะ อ่า ก็คือ x ห้า f x ห้า นะครับ โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ และทีนี้ถ้าพี่เปลี่ยนคำถาม อ่า ลองดูคำถามพี่นะ พี่สนใจ อ่ะ A หนึ่ง ถึง A ห้า คำถามพี่ก็คือ และทีนี้จุดสูงสุดสัมพัทธ์เป็นจุดไหนนะครับ อ่า ลองดู มันจะไม่ใช่ เพราะว่ามันมีหลายจุดแล้วใช่ไหม จุดสูงสุดสัมพัทธ์ ถ้าสนใจในช่วงนี้ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ข้อนี้ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ โอเคไหม จุดสูงสุดสัมพัทธ์ โอเคนะครับ เพราะว่า อ่า มันมีสองจุดก็จริง แต่ว่าจุดนี้มันอยู่สูงกว่าเราเลยเอาอันนี้นะครับ ถ้าเราสนใจในช่วง เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า นะครับ โอเคไหม ประมาณนี้เนาะ โอเค ไม่น่ายากเนาะ ส่วนถ้าพี่ถามในช่วง เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า อะไรเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ก็ตอบตัวเดิมครับ เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ต่ำสุดเลย โอเคไหมครับ น่าจะพอเข้าใจเนาะ อ่า ไม่ยาก โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับนิยาม โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยเนาะ ถ้าพอเห็นภาพแล้วนะครับ โอเค ไปดูตรงนี้กันนะครับ อ่ะ แล้วถ้ามีพี่มีกราฟรูปหนึ่งนะครับ อ่า มีสองรูป เอารูปแรกก่อน รูปนี้รูปซ้ายเนี่ย พี่มีกราฟคว่ำเนี่ยเป็นพาราโบลาคว่ำเนาะ อ่า เราจะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปกราฟคว่ำแบบนี้ เราจะได้อะไรเอ่ย จุดสูงสุดหรือต่ำสุด อ่า ก็ต้องได้จุดสูงสุดเนาะ อ่า เพราะว่า ตรงนี้เลยนะครับ กราฟมันคว่ำไง มันก็เลยต้องได้จุดสูงสุด ก็คือตรงจุดนี้นั่นเองนะครับ เราเห็นว่าที่จุดสูงสุดเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ เส้นมันจะนอนใช่ไหม เส้นสัมผัสเส้นโค้ง อ่า เราจะได้ความชันต้องเป็นศูนย์นั่นเอง ก็คือดิฟหนึ่งครั้ง เหมือนที่เรา เหมือนที่พี่พาทำโจทย์เรื่องความเร็วอะ จำได้ไหม ต้องจับความเร็วเท่ากับศูนย์นั่นแหละ ก็คือที่เขาถามที่จุดสูงสุดนั่นเองนะครับ ถ้าเราจำได้เนาะ อ่า ก็ใช้ความรู้เรื่องนี้แหละ ความชันต้องเป็นศูนย์นะครับ กับรูปขวาถ้าเกิดเป็นพาราโบลาหงาย ตรงนี้ก็เป็นจุดต่ำสุดเนาะ เพราะว่าเป็นกราฟหงายเนี่ย ตัวนี้ต่ำสุดเลย ถ้าพี่สนใจตรงนี้ ในช่วง เอ บี นะครับ ก็เช่นกันครับ มันเป็นเส้นนอน ความชัน หรือดิฟหนึ่งครั้งเนี่ยต้องเป็นศูนย์เนาะ อ่า โอเคไหม ประมาณนี้เนาะ อ่า ส่วนอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ อ่า เรียนไปแล้ว ก็คือช่วงฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดนั่นเองเนี่ย ถ้า f prime x มากกว่าศูนย์ ก็คือกราฟค่อยๆเพิ่มเนาะ เป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้น้อยกว่าศูนย์ก็ฟังก์ชันลด อ่า อันนี้ f prime x น้อยกว่าศูนย์ก็ฟังก์ชันลดใช่ไหม มากกว่าศูนย์ก็ฟังก์ชันเพิ่มนี่ค่อยๆเพิ่ม ก็พี่ก็พูดไปแล้วเนาะ ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดนะครับ โอเคนะครับ อ่า โอเค ซึ่งเราจะสนใจเวลาเราหาจุด ค่านะครับ โทษที ค่าสูงสุดสัมพัทธ์กับค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ย เราจะสนใจอันนี้เป็นหลักนะครับ ตรงนี้เราไม่สนใจเนาะ อ่า เราจะสนใจ จุดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วพี่ก็เลยสรุปขั้นตอนนะครับในการหามา หาค่าสูงสุดกับต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ หา diff ครั้งที่หนึ่งก่อนเนาะ โจทย์ให้ f(x มาแล้วก็ diff ก่อน พอขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จับ เนี่ยอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเท่ากับศูนย์ครับ เราจะได้พอเรา แก้หามาเนาะ เราจะได้ค่าวิกฤตมา พี่ให้เป็นค่า c เนาะ ก็คือ x เท่ากับ c เราจะได้ค่าวิกฤตมา พอเราได้เสร็จข้อที่สามเนาะ ให้เราดิฟ อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า โอเคไหม หาอนุพันธ์อันดับที่สอง แต่ข้อสี่เนี่ย พอเรา ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำงี้ครับ เราก็เอาค่าวิกฤตเนี่ยที่เราได้เนี่ยเอาไปแทนใน อนุพันธ์อันดับที่สองเนาะ อ่า f prime prime x เอาไปแทนนะ ดูว่า มากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์ ถ้าแทนแล้วมากกว่าศูนย์ เราจะได้ว่า มันจะเป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ แต่ถ้าแทนแล้วมาก เอ่อ น้อยกว่าศูนย์นะครับ มันดันน้อยกว่าศูนย์เนี่ย เราจะได้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้จดไปก่อนนะครับ ขั้นตอนก็ประมาณนี้ ก็ทำตามขั้นตอนแบบนี้ครับ ทำโจทย์ได้ทุกข้อ อ่า โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ถ้าโจทย์เสร็จแล้วนะครับ โอเคไหมอ่า ถ้าเสร็จแล้วเราไปดู โจทย์กันเลยแล้วกันครับ อ่า ไปแล้วนะ อืม มา ลองดู มาดูครับ ข้อที่สองครับ ให้หาค่าสูงสุดสัมพัทธ์แล้วก็ต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ อ่า หาสองอันเลยนะ อ่า เรามาดู อันแรกก่อนเนาะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า เราจะหาเนาะ เราต้องทำไงครับ ขั้นตอนที่หนึ่งที่พี่เขียนไป diff ก่อนเนาะ เอาฟังก์ชัน f(x มา diff อ่า diff ได้อะไรครับ โอ้โห ยิ้มเลย ง่ายมาก ฟังก์ชันของเรา diff x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ เนาะ diff ลบ แปด เอ็กซ์ ได้ลบแปด diff เจ็ด เป็นค่าคงที่เนาะ ตอบศูนย์นะครับ โอเค พอขั้นตอนที่สองทำยังไงครับ จับ f prime x เท่ากับศูนย์เนาะเพื่อหาค่าวิกฤตเนี่ยเราก็จับเลยจับเท่ากับศูนย์ แก้หา x มาได้อะไรครับ ก็จะได้ สอง x เท่ากับแปด x ก็เลยได้สี่นั่นเองอ่าอันนี้ก็คือค่าวิกฤตของเรา โอเคไหม โอเค อันนี้คือขั้นตอนที่สองเนาะ ขั้นตอนที่สามทำยังไงครับ อ่าลองดูเนาะ ก็หา f prime prime x อ่า diff อีกรอบหนึ่ง diff ครั้งที่สองนะก็เอานี้มา diff ต่อ diff สอง x ได้อะไรครับ diff สอง x ได้สองนะครับ diff ลบแปดค่าคงที่ตอบศูนย์โอเคก็เลยเหลือแค่นี้ โอเคไหม อ่า ก็จะเห็นว่า เราก็ทำไงต่อ ขั้นตอนที่สี่นะครับให้เราเอาค่าวิกฤตเนี่ยไปแทนใน ฟังก์ชันนี้เนาะ f prime prime x ของเราก็ ค่าวิกฤตของเราคือ x เท่ากับสี่อ่าเอามาแทนเลย ก็จะกลายเป็น f prime prime สี่ จะเท่ากับสอง นะครับ ซึ่งเราเห็นว่ามันทำไมสองมากกว่าศูนย์เนาะ อ่าพอสองมากกว่าศูนย์ ได้จุด สูงสุดหรือต่ำสุดครับ ถ้ามากกว่าจะได้ต่ำสุดนะครับนี่ครับที่เราได้มากกว่าเนาะ จะได้จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ให้เป็นจุดมินนะครับอ่าพี่เขียนย่อๆ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับคำตอบของเราสรุปนะครับ เราจะได้ว่า ข้อนี้นะครับ f ของเรานะครับ มีค่า ต่ำสุดนะครับสัมพัทธ์ อ่ามีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ที่ x เท่ากับสี่เนาะเนี่ยค่าวิกฤตของเรา อ่า แล้วก็ เราจะได้ว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ก็คือเท่าไหร่เอ่ย f สี่นั่นเองนะครับ เราแค่เอา x เท่ากับสี่เนี่ยไปแทนนะครับในฟังก์ชันของเรา ก็จะได้เป็นอะไรครับ อ่า จริงๆอันนี้พี่ลืมเขียนไปครับโทษทีอ่า มันมีขั้นตอนหนึ่งลืมเขียนครับอ่าเพิ่มไปให้หน่อย ขั้นตอนที่ห้าก็คือเราเอา ค่าวิกฤตของเราอะ ไปแทนในฟังก์ชันเราก็จะได้ค่า อ่า สูงสุดไม่ก็ต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ โอเคไหม โอเค เอฟ สี่ เราเอาไปแทนค่านะครับ ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้เป็น สี่กำลังสองได้สิบหกเนาะ แล้วก็ลบแปดคูณสี่บวกเจ็ดนะครับเนี่ย เอาไปแทนในฟังก์ชันของเรา ในตัวโจทย์ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ สิบหกลบสามสิบสองบวกเจ็ดนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ลบ อ่า เดี๋ยวตรงนี้ ขีดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาบวกกันก่อน สิบเจ็ด อ่า โทษที สิบหก บวกเจ็ดครับ จะได้ ยี่สิบสาม เนาะ เอา ยี่สิบสาม ลบ สามสิบสอง ได้ ลบเก้า นั่นเองครับ อันนี้คือคำตอบของเรา อ่า ก็คือ ค่า ตัวนี้นะครับ ต่ำสุดสัมพัทธ์ของข้อนี้ก็เลยตอบ ลบเก้า นั่นเองเนาะ อ่า ถ้าพี่วาดกราฟขึ้นมาดูคร่าวๆเนาะ แน่นอน ข้อนี้เป็นกราฟสมการกำลังสองที่เราคุ้นเคยเนาะ กราฟอะไรเอ่ย พาราโบลานั่นเองนะครับ อ่า ก็ที่ x เป็นสี่ y เป็นลบเก้าเนาะ เนี่ยที่ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นจุดต่ำสุดนั่นเองนะครับ จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ กราฟข้อนี้เป็นพาราโบลาหงายนะครับ อ่า โอเค อันนี้เราก็จะได้แล้ว ตรงนี้ก็คือจุดสี่ลบเก้านะครับ ตรงนี้เป็นกราฟพาราโบลาหงายนะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อนี้เขาถามค่าไง ถามค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะ ก็เลยตอบลบเก้า ก็เลยเอานี้มาตอบ แต่ถ้าเขาถามจุดบ้างล่ะ อ่ะ สมมติว่าเปลี่ยนคำถาม จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ข้อนี้ก็คือ นี่ครับ อ่ะ สี่ลบเก้านั่นเอง อ่า อันนี้สมมติเขาถามอีกข้อหนึ่งนะ อ่า สมมติว่าเขาเปลี่ยนโจทย์ เขาไม่ได้ถามค่า เขาถามจุด ข้อนี้มีแค่จุดเดียวครับ ที่เป็นเราได้ค่าวิกฤตมา หนึ่งค่าก็จะได้จุดเดียว ก็แสดงว่าข้อนี้ไม่มีจุดสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ อ่า เราเขียนไป ไม่มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ อ่า ไม่มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเขาถามจุดเนาะ ก็จะไม่มีจุด สูงสุดสัมพัทธ์เช่นกันนะครับ โอเคไหม อ่า อันนี้คือในกรณีที่โจทย์เขาถามเป็นจุดนะ อ่า อันนี้พี่โน้ตให้ อันนี้ก็จะไม่มีเหมือนกัน ไม่มี โอเคเนาะ อ่า น่าจะพอไหวนะครับสำหรับข้อนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเรามาดูข้อที่สองต่อนะครับ อ่า โอเคไหม อ่า เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเรามาดูข้อที่สองต่อเนาะ อ่า เอาไงดี อ่ะ ข้อสองเดี๋ยวพี่ทำข้อสามให้ดูแล้วกันเนาะ ข้อสองเดี๋ยวเอาไปทำเป็นการบ้านนะครับ ทำข้อสามได้ก็ทำข้อสองได้นะครับ อ่า โทษทีนะครับ เสียงฝนตก อ่า ถ้าเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้อสามต่อเนาะ ข้อสองเก็บไว้ทำ ถ้าทำข้อสามได้ก็ทำข้อสองได้นะครับ อ่ะ เรามาดูเลย ก็ข้อสามนะครับ ข้อนี้ เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ เราก็ทำไงครับ ดิฟเนาะ อ่า ดิฟเลย ดิฟ x กำลังสามได้ สาม x กำลังสอง ดิฟลบ สาม x กำลังสองได้ ลบ หก x ดิฟลบ ยี่สิบสี่ x ได้ลบ ยี่สิบสี่ โอเค แล้วเราทำไงครับ ขั้นตอนที่สอง จับเท่ากับศูนย์นั่นเองเนาะ จับอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเท่ากับศูนย์ โอเค ทีนี้ จากตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถดึงตัวร่วมได้ใช่ไหมเนี่ย เป็นสูตรคูณแม่สามนั่นเอง ดึงแม่สามออกมา กลายเป็น x กำลังเหลืออะไรครับ x กำลังสองลบ สอง x ลบแปดนะครับ เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ สามเนาะ อันนี้น่าจะแยกตัวประกอบได้เนาะ อ่า แยกได้อยู่แล้วแหละ ลองดู x กับ x เนาะ แล้วก็ สี่กับสอง อ่า สี่เป็นลบ สองเป็นบวก อันนี้น่าจะแยกห้องแล้วเนาะ อ่า แล้วเราก็แก้หา x มาเนาะ ก็จะได้ x เป็น สี่กับ ลบสองนั่นเองนะครับ โอเคไหม อ่า